สำหรับระยะเวลาหนึ่งภาคเรียนที่ผ่านมา สามารถสรุปลักษณะการสอนที่ดีได้ดังนี้ก็คือการสอนเนี่ยมีอยู่มากมายหลายวิธี อย่างไรก็ตามแนวคิดเกี่ยวกับการสอนในปัจจุบัน จะมุ่งเน้นการสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ครบถ้วนทั้งความรู้ทักษะและทัศนคติ โดยอาศัยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และผู้สอนจะต้องพัฒนาวิธีการสอนของตนเองอยู่เสมอ เพราะถ้าผู้สอนเนี่ยมีการพัฒนาตนเอง มีวิธีการสอนที่แปลกใหม่ ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ อยากจะเรียน และสิ่งที่สำคัญคือ จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ส่งผลต่อพัฒนาการของผู้เรียนในทุกๆด้าน โดยลักษณะการสอนที่ดีประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการเตรียมตัวสอน ครูต้องวิเคราะห์หลักสูตร จุดมุ่งหมาย และวัตถุประสงค์ของหลักสูตร หรือบทเรียน มีการเตรียมเนื้อหาสื่อประกอบการเรียนการสอน และแบบวัดผลและประเมินผลที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหลักสูตรหรือบทเรียน แล้วก็จะต้องมีการจัดเตรียมกระบวนการเรียนการสอน การจัดห้องเรียน การเตรียมความรู้ ใช้ตำราประกอบการเรียน มีทักษะในการสอนแบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับเนื้อหา สำหรับในด้านการสอนประกอบด้วย หนึ่ง สอนโดยยึดผู้เรียนเป็นหลัก และเป็นสำคัญโดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนในด้านวัย ประสบการณ์เดิม และความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นหลัก สอง สร้างบรรยากาศและเวลาให้เหมาะแก่การเรียนรู้ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมและอารมณ์ของผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนได้รับความรู้ความสามารถทักษะและทัศนคติ ที่พร้อมที่จะประพฤติตนเป็นคนดี มีการใช้สื่อเพื่อเป็นสิ่งจูงใจในการสอน สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้ด้วยการกระทำให้มากที่สุด เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีและจำได้นาน สี่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยการทำงานเป็นกลุ่ม ได้แสดงความคิดเห็นยอมรับความคิดซึ่งกันและกัน สอบถามหรือแสดงความคิดเห็นของตนตนเองต่อครูผู้สอนได้ ห้า เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิดค้นหาสาเหตุ เหตุผล ความเป็นไปของสิ่งที่เรียน และมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนการสอน หก สร้างความสัมพันธ์ของเนื้อหาและประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประสบการณ์ที่ต่อเนื่องและสัมพันธ์กับชีวิตประจำวัน เจ็ด มีการตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เรียนรู้ด้วยความสุขใจ ความสนใจ กระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ แปด มีวิธีการสอนที่หลากหลาย ไม่ยึดวิธีการสอนวิธีใดวิธีหนึ่งเป็นหลัก โดยกำหนดวิธีการสอนที่สอดคล้องกับเนื้อหาและจุดประสงค์การเรียนรู้ เก้า มีกิจกรรมสอนที่หลากหลายเพื่อเร้าความสนใจผู้เรียนสนุกสนานและตอบสนองตรงกับความต้องการของผู้เรียน สิบ กระตุ้นให้นักเรียนใช้ความคิดวิเคราะห์อยู่เสมอ เช่น ฝึกใช้การสังเกต การซักถาม การทดสอบ การแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆ การค้นหาสาเหตุ การเปรียบเทียบ และความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ เป็นต้น สิบเอ็ด ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สิบสอง ครูใช้แรงจูงใจในการเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน โดยมุ่งเน้นการจูงใจให้ผู้เรียนทุกๆคน ไม่จูงใจเฉพาะคนเก่งอย่างเดียว สิบสาม ครูผู้สอนต้องไม่หวงวิชา ถ่ายทอดความรู้และสิ่งใหม่ๆ มาสอนให้แก่ผู้เรียนอยู่เสมอ สิบสี่ สามารถตอบคำถามปัญหาข้อข้องใจและเป็นที่ปรึกษานักเรียน สิบห้า เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์แก่ผู้เรียน สิบหก ต้องมีการประเมินผลตลอดเวลา โดยใช้วิธีการต่างๆ เช่น การสังเกต การซักถาม การทดสอบ เป็นต้น เพื่อประเมินว่าผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ สิบเจ็ด การวัดผลควรมีการป้อนกลับหรือว่า feedback และการเสริมให้การวัดผลเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอน มีเครื่องมือวัดผลที่ดีและมียุติธรรมในการวัดและประเมินผล สิบแปด มีการวัดผลการเรียนการสอนเป็นระยะ ให้ติดต่อกันเพื่อให้เกิดความสนใจ ตั้งใจเรียนและยังเป็นการวัดความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนไปในตัวด้วย